เป็นสัปเหร่อเนี่ยเป็นมาแต่เด็กๆนะ เจ้าที่เนี่ยเขาก็จะเอ็นดูตุ๊ดนะ เนี่ยค่ะ วิทยายุทธขั้นสูงสุด เป็นสัปเหร่อเนี่ยเป็นมาแต่เด็กๆนะ เจ้าที่เนี่ยเขาก็จะเอ็นดูตุ๊ดนะ นี่นะคะ เราต้องค่อยเทอย่างนี้นะ มันก็จะไม่ ร่วงไปจากเรือนะคะ แล้วก็จะไม่ฟุ้งด้วย เนี่ยค่ะ วิทยายุทธขั้นสูงสุด เนี่ยค่ะเรียบร้อยเลยไหมคะ เราก็จะเอาก้อนใหญ่ๆเนี่ยไว้ตรงกลางๆอย่างนี้นะเพราะว่าท้องเนี่ยสำคัญนะคะ นี่นะคะ ใส่ทั้งหมด2กระสอบป่านนะคะ เพราะว่าเตาใหญ่ นี่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาจัดใหม่ เราอันนี้ไว้ก่อนไม่เป็นไร เราทำไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา ให้ลูกน้องมาเกลี่ย แล้วเราก็ต้องดันเข้าไปก่อน ฉันเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงมาก วันนี้อยู่ที่วัดฉิมพลีวันนะคะทำการฌาปนกิจศพค่ะ วัดฉิมพลีวันเตาเขาจะแรงมากนะคะ เพราะว่าเตาเขาอิฐเป็นสีขาวหมดเลย ถ้าอิฐเป็นสีขาวแบบนี้คือไฟลุกแรงมากๆค่ะ ก็คือที่ควันออกแบบนี้นะคะคือ รูช่องลมข้างในเขาทำเล็กนะคะ ทำให้กลืนไม่ทันก็เลย ควันถึงออกอย่างนี้นะคะนี่นะคะหลักสูตรเตา คือถ้ารูข้างในก็ทำใหญ่ควันก็จะไม่ออกหน้านะคะนี่ออกอยู่ใกล้ไม่ได้เลย ปากเตาร้อนนี่นะคะที่ ไฟออกหน้าแบบนี้ คือรูข้างบนเขาทำเล็กอากาศออกซิเจนกลืนไม่ทันออกซิเจนเข้าติดแล้วกลืนไม่ทันนะคะ แต่นี่น้ำติดอยู่ข้างหน้าน้ำไม่ได้ไปติดอยู่ข้างหลัง